ครับวันนี้
เอาก้มครับก้มก้มโทษนะพี่
โอเคโอเคโอเค
อืม
เอานี่มาตรงนี้ให้พี่หน่อย ไม่เอาไม่เอาแบบนี้
เอาไงเอาไง
เอาแบบนี้ เอาแบบนี้มานี้
อ๋อกลางกลางกลางกระเป๋าเลย
เอาโมเอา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 โมฮอคก่อนดีกว่า
โอเค
เออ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 เอาแบบเอาแบบซามูไรอ่ะ
อ่า
มึงแนวได้ เอ๊ะ
แล้วก็แบตหมดเลยนะเขาวเนี้ยไอ้สัตว์
โอ้โห
เดี๋ยวใส่กลางเลย
โคตรเหี้ยเลย
โทษนะพี่
เออเออเออสวยมาเอาตรงๆนะ เออ
ใส่กลางเลยอะ
เออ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 
ได โดบะได
เออเออเออค่อยๆมาค่อยๆมาเออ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 เดี๋ยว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 โอ๊ตหยุดก่อนพอก่อน
เฮ้ยแม่งโคตรนุ่มเลยอะ
นุ่มโอ้โหเครื่องผมยังดี
โอ๊ตโอ๊ตพอก่อน
โหไม่กินหัวเลยว่ะ
ไม่กิน
โคตรเจ๋งอ่ะโอ๊ต
เออเฟี้ยวอ่ะ
เครื่องผมยังดี อันนี้เบอร์หนึ่งก่อนเผื่อ เผื่อว่าแกจะ
โอเค กลัวมันกินหัวนะ
ไม่กิน ผมหยอดน้ำมันแล้ว
โอเค
อ่ะกระจกอ่ะกระจก
โอเค โอเค
เออเออแค่นี้แหละพอแล้ว
พ่อนึกว่านาจาย
ไหนไหนใส่ผมดิ
เฮ้ยอยู่เฉยๆ
เออ
เดี๋ยวกินคิ้ว
เออเออ
เออ
เออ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 
มึงถ่ายรูปกูลงไอ้ไลน์กลุ่มเตะบอลเลยเพื่อน
กูจะส่งเป็นคลิปเลยนะ <laughs> มึงก็เซลฟี่เอาดิแล้วก็ค่อยส่งไปเออเซลฟี่ไปเออเออโอ๊ตพอก่อนเดี๋ยวเออเออแล้วโอ๊ตตัดตรงนี้
เนี่ย
ไม่ไม่เอาข้างๆ
โอ้ถ้ากูหัวล้านนี่เป็นอย่างนี้นะเนี่ย
แล้วเหลือตรงนั้นไว้ นี่นี่เออเออเออเอาไล่มาตรงนี้เออ
เอาเอาเอาสนุกมึงนะเนี่ย มึงนี่สนุกมึงนะเนี่ย
เออเออ
อะไรเนี่ย
เออเหลือแค่นี้แหละ
คุณมันเซปักตะกร้อ
โอ้ยไอ้นี่โคตรเหมือนไอ้เขมรเลยอะ
แม่ง
เซปักตะกร้อ
แม่งเหมือนไอ้ไอ้เหมือนไอ้ตัวที่มากับไอ้ไอ้เจจงฉืออะ
เฉยๆเฉยๆ
เออไอ้ตัวไอ้นั่นน่ะ
ไอ้อุ้มหลวงตา
เออเดี๋ยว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 เออเออเอาตรงนี้ให้หมดแล้วเหลือเฉพาะตรงนี้
โคตรแนวเลยอะ
แล้วมึงไปบาเบนะอย่างเงี้ยเขาตัดกันเต็มมาก่อนอยู่เนี้ย
เออ
เขาตัดตามกันอะ
พี่ว่าเอาลองเอาเบอร์หนึ่งก็พอว่ะ
ใช่ไหม
พอแล้ว
เออ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเบอร์หนึ่งพี่
เนี่ยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อันนี้เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งก็พอเพราะว่าเขาไม่ได้ซีเรียสหรอก
ใช่
อันนี้เบอร์หนึ่ง
แค่รู้ว่าโกนแล้วอ่ะเออ
เออ
เขาจะยอมเปล่า
อย่าไปจำเลยโอ้ยอม
ยอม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 เยี่ยกูบวชแป๊บเดียว
ก็เบอร์หนึ่งพอเนี่ยเบอร์หนึ่ง
เออเออ
ว่ากูสั้นกว่าเจ้าว่าดิ
โอ้เจ้าว่าเลยเหรอ
เอาเลยนะกดเลยนะ
เออ
เออ แล้ว เร็วอย่างเงี้ยเออพอแล้วพอแล้ว เออเออเออ
เออ
ปัดไปแล้วเออเออปัดไปแล้วนี่นี่นี่เปิดเออปัดไปเดี๋ยวถ้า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 มันเหลือผมอยู่ตรงนี้นะแล้วแล้วก็ปัดมาอย่างเงี้ย
โอ้ย โกนเถอะลูกพี่แม่งจะเหลือไว้แสกอีก
ไหนดู
ชอบกดลงไป
โอ้ย
หัวหัวแม่งงอกชิบหายเลย
เออไม่มีแล้วเนี่ย
ตามกาลเวลา เอาครับผมไปแล้วนะทีนี้โกนแล้วนะ
เออ
เออเออโอเค
โกนเลยโกนเลย
อ่า เก็บดิเก็บเก็บงานหน่อย
ต้องชงเหล้ากินนี่
เอาเอาข้างนี้ก่อนดิโอ๊ตโอ๊ตโอ๊ตเอาข้างนี้ก่อน เพราะว่ามันจะได้เห็นแสงเออเอาเกลี้ยงๆเลยนี่เห็นไหมเอาข้างนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวให้ก่อนหันมาด้านนี้ไงมันจะได้เห็นแสง เออ เอาเกลี้ยง
นี่ต้องถ่ายให้เรียมให้เลี่ยมตรงเนี้ย
ลอง
อ้าวก็มันโดชี้โดชี้เดอะ
ๆอืม ใช่
เฮ้ยคุณอย่าแรงแรงแรงดิ
โทษนะพี่ อยู่เฉยๆดิหัว โอ้โห คุณขยับไปขยับมามันเจ็บนะ
อย่าแรงดิอย่าแรงดิ
อย่าแรงค่อยๆดิ
เออ
อย่าอยู่เฉยๆดิ
เออ
เนี่ยเล่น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 ตามตามตามมือผมอีกอย่าไปเล่นตามมือผมดิ อยู่เฉย
อืม
เออ เอาเอาปาดข้างนี้ก่อนจะได้มองเห็นแล้วค่อยหันมาด้านนี้
ๆมันไม่เข้าหูหรอก เพราะว่ามันมีรองหวี
อืม
อย่างดีเลยเนี่ย
เอออ่ะทีนี้หันมาก่อน หันมาด้านนี้เออหันมาได้เออเออโอ๊ตก็มาด้านนี้
ว่าไหน
ก็โอ๊ตก็มาตัดด้านนี้ดิจะได้มองเห็นเห็นดิ
อืม
เออ จะได้เก็บงานนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ยังดำอยู่
นี่สวยเลยเนี่ย
เออไม่ balance อะ
ไม่ อันนี้มันเป็นไรผมพี่ เดี๋ยวไปสระปุ๊บมันก็
เอาเหรอ เอาจับหูลงอย่างนี้ แบบร้านตัดผมอ่ะ
อืม
อืม
เออ เดี๋ยวมันก็จะเป็นแบบอย่างนี้ <laughs> มีจะงอยออกมาอย่างเงี้ย
อืม เออเฮียตัดไม่ตัดตัดเองอะ
เออ เออ ถูแบบปื๊ดอย่างนี้ดิ เออ
ได้แล้วเนี่ยคลิปเลย อืม
เนี่ยโอเคแล้ว ไม่ต้องไอ้นั่นหรอก
เฮ้ยคุณคุณอย่าแรงเลยอย่าแรงเลยอย่าแรง
น่าเล่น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 เอียงเล่นกูอีกจะเสร็จแล้ว
อืม
ให้มันเท่ากัน
เออปื๊ดมา
จบแล้วเนี่ย
เออ
ได้นะได้พี่ต้องช่วยดูดิ มี
ตรงนี้หน่อยตรงนี้หน่อยหลังหลังหน่อยเนี่ยเนี่ยตรงนี้
แหลม ตรงไหน
อืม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 
อืม
ไอ้ต้องมาเข้าเฟรมเลยดิข้างหลัง
มาช่วยดูว่า เออ ตรงไหนมันดกมันเกินไปอะไรยังไง
อืม
ลายผมเนี่ย
อันนี้ขึ้นมาปื๊ดอย่างนี้ขึ้นมา เออ เหมือนร้านตัดผมอะเบาๆดิเออ
เออ ไปถูแรงเลือด
ตรงนี้มันเป็นอะไรวะเนี่ย
ไปถูแรงแล้วไปถูแรง
เออ ถ่ายไปอย่าไปถากจึ๊กกึกกึกกึกดีถ่ายปื๊ดอย่างนี้แล้วก็ปื๊ดอย่างนี้
เออ ได้แล้วทีนี้สวยแล้วเนี่ย
เออข้างนั้นดิข้างหูด้านนู้น เอาหูใบหูมันลงมา เออเออ
เออจับให้
เออ นี่ไงมันเป็นลายดำอยู่เลยเนี่ยตรงเนี้ยเออเออเออหายขึ้นมา
อืม
เออ เนี่ยด้านหน้าเนี่ยโอ๊ตปื๊ดขึ้นมา เออ ตรงเนี้ยเออ
อืม
มันมันเหมือน มันเหมือนตัวกระปะอยู่อะ
ได้แล้ว สวยแล้วทีนี้
อืมไหนเงยหน้าหน่อย โอเค โหเฟี้ยวอ่ะ
ได้ป่ะพี่ต้องดูดิ เหลือขาดเกินไหนป่ะ
อ่ะนะเรียบร้อยพรุ่งนี้ประสบความสำเร็จ โอเค โอเค.